大丈夫だ。
อุ้ยก็ แป๊บนึงนะครับ โอ้ ไหนครับเนี่ย บั๊กนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ครับ เอาชีวิตรอดนั่นเองครับ
อ่า
โอ้โลกบั๊กโลกบั๊กครับ
อืม
วันนี้ก็มาเอาชีวิตรอดใหม่เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า
อืมใช่ไหม
อะไรนี่
เออใช่ไหม
ใช่อะไรล่ะ อะไรหมายถึงอะไร
ถามใคร
เอ้า ใช่
โอ้ย ก็ไม่เกี่ยว
ก็ กดตรงนี้นะฮะ
ถามอะไร
เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างโลกใหม่เลยครับ
เออใช่ไหมถูกโลกใหม่นะโลกใหม่
ผมขอนับอันนี้ เราจะสร้างโลกใหม่กันนะครับเป็นโลก EP 2นะ กด Create New World ไปเลย ไม่ได้ว่า bonus chest นะครับ ก็คือผมจะสร้างเป็นโลกใหม่ครับก็คือโลก
เฮ้ย
เอาชีวิต
นั่นแหละมีไหมโลกใหม่โลกใหม่
รอดในโลกใหม่
มีไหมโลกใหม่ มียัง
อะไร
เนี่ยมีไหมโลกใหม่
เนี่ยเล่นไหมครับอยู่อาทิตย์อยู่
ถ้ามีไม่มี ก็ ถามไหม
เนี่ยมีในเกม เข้าโลกใหม่แล้วนะครับ เรามันเข้าแป๊บนึงตัดเลยแล้วกันตัดคลิปเลยนะกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ มันนานนะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแอป pojavlauncher กันนะว่า มันจะเป็นยังไงกันที่ mod ที่ผมลงทั้งหมดเลยนะครับสำหรับแอป pojavlauncher นะ กด Play Select World ครับเป็นมาครับคอมมือถือนะ เอาชีวิตรอดเดี๋ยวผมจะสร้างโลกใหม่นะครับเพราะว่าโลกเก่านี่มันไอ้นี่ไปแล้วนะมัน ตัวเย่ครับโลกเก่านี่ครับก็นี่ครับ นี่ครับ pojavlauncher นะครับ ผมปรับเป็นฟ้าเสร็จนะครับ ซองยูวนรอ อาจะเป็นจะพิกิซอ อาราซูรักันดาว ช่วงแรกมันจะอาจจะแหลกๆนิดนึงเพราะว่ามันไอ้นี่นะครับ ใช่ไหมมันจะแหลกๆนิดนึงนะ mod ที่ผมลงไว้ก็ นะครับ ดูจาก Too Many Item ได้นะ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ mod ที่ผมลงทั้งหมดก็เยอะอยู่นะ ตรงนี้เป็น38อันนะ ก็โอ้โหแหลกเลยครับ ค่อนข้างถือว่าใช้ได้นะครับ ก็มีพวก อะไรต่างๆครับ pickaxe อะไรต่างๆนะ สามารถดูสูตร craft ได้ครับ แต่นี่ไม่ใช่เอาชีวิตรอดนะ มันดูสูตร craft ไม่ได้นะ วิธีการดูสูตร craft เนี่ยก็เลือก inventory แล้วก็เลือก NI เนี่ยมันจะเป็น chest mode นะ Replace mode แล้วก็ Unity mode ผมจะปรับเป็น Unity mode นะครับ Chest mode แล้วกันนะ ครับนะครับ รีวิวนะครับ ก็นี่ครับ mod ก็มีหลายตัวเลยครับ ก็ ผมหาไม่เจอแพ็กแมน ต้องตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ย แพ็กแมนผมลง mod แพ็กแมนไว้นะ mod ก็เยอะอยู่นะครับ สูตร craft ก็มีครับ แอปที่ผมใช้ครับ pojavlauncher ในการอัดนะครับ pojavlauncher นะครับ แอปที่ผมใช้เนี่ยการอัดนะครับ Advanced Backpack นะครับ ก็เป็นกระมอดกระเป๋านะ
เออเตรียมตัวนอน
อันนี้ mod ที่
อย่าเตรียมตารางเรียนอ่ะ
ผมลงไว้เนี่ยเพื่อจะมาเอาชีวิตรอดโดยเฉพาะเลยนะครับ เนี่ยลง
ตอนนี้จะไปแล้วเหรอตอนนี้น่ะ
ใช่ ตรงนี้ครับก็มีดาบเทพนะดาบนี้นะครับ ก็ผมจะมาเอาชีวิตรอดอีกทีนึงนะครับใครอยากเห็นก็ คอมเมนต์มาได้ซึ่งผมก็จะลง mod เพิ่มเยอะกว่านี้ครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครอยากเห็นผมลง mod Excalibur อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากเห็น Excalibur เนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมก็จะเอาชีวิตรอดนะครับเป็นแบบไม่ hardcore นะก็ ไม่ hardcore นะครับเพราะว่ามันไอ้นี่นะ ถ้าผม hardcore ผมอาจจะ โหยหวนตายไปได้นะ ซอมบี้เต็ม ผมลืมรีวิวปืนเลย mod ปืนนะครับ ในนี้มีนะ mod ปืนนะครับ อ๋อเนี่ย อ๋อกดไปกดตรงนี้
พอละ
อันนี้ตอนนี้32นี้ครึ่งนี้ยังไม่ถึง4 ทุ่ม 10เลย
โอ้
ก็ตัดต่อครับ ปืนก็อยู่ตรงนี้นะครับเทคกันนะครับ ที่ผมจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ ปืนก็หลายปืนเลยนะครับที่ผมลงไว้นะ ก็ไม่หลายปืนเลย แต่เสียดายที่มันไม่มีปืนในนี่นะ อี Sonic Rifle นะเดี๋ยวผมรีวิว Sonic Rifle ให้ดู เอาแทนปืนไฟผมเลย แล้วก็ Electronic อันนี้นะ Tesla Rifle นะเอามาแทน Robo Warrior อันนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ของเราสุรักกันดาว คลิปหนังสือนี่ครับประมาณนี้เลยครับ แล้วก็สามารถนิวเคลียร์เดนเลนะ เครื่องทำนิวเคลียร์นะครับ เป็นสายฟ้านะอันนี้ เป็น Robo Warrior นะครับผมจะทดสอบความ เดี๋ยวทดสอบไปดูเลยว่าอันนี้เป็น nuclear death ray นะครับ อันนี้เป็น Sonic Rifle นะปุ้มเนี่ยบุ้มครับไม่เป็นไรเลยครับ Robo Warrior ไม่เป็นไรเลยนะTesla Rifle นี่พอยิงเข้าอยู่นะ แต่เทสลานี่พอช็อตเข้าอยู่ แต่พอยิงเข้าอยู่พอ ซูมครับ กดซูมใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย waypoint ว่ะ waypoint นี่มี point ได้ผมว่าเอาชีวิตรอดผมคันนี้ผมง่ายละ นี่ waypoint ผมไหม ยิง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 เออยิงยิง ยิงยิงโอ้ยขี้เกียจเล่นละ ขี้เกียจเล่นกับมันละ ขอฆ่าเลยแล้วกันก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ตุก อันนี้เป็นชื่อเกมว่า pojavlauncher ถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัว เพกแมนอยู่ไหนวะ ผมลืมไปผมลงวันนารูโตะไว้ด้วย ลืมไปว่าผมลงวันนารูโตะไว้ด้วยนะ กลับไปรีวิวใหม่ครับ ผมต้องรีวิว2 รอบไปแล้วเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย